ที่นี่ไม่ได้โทรไปที่ไหนโทรมา
โอ้โห ครับพี่
เดี๋ยวครับว่าไงครับ
ไอ้หลงไอ้อะไรวะแพ็คฟาร์มหมดยัง
เรียดีครับผมไม่ใช่หลงครับ
โอเคครับครับพี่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 โบ๊ทครับ
เอาอะไรครับเอาอะไรครับ
เอาไม่ใช่ไอ้แพ็คฟาร์มหมดยัง
แพ็คฟาร์มไปถามน้องก่อน
เอา
อยู่กับน้องอะดิ
อ๋อน้องไหน
มาแล้วมันมาแล้ว
น้องในแก๊งนี่แหละ
อ๋อ นึกว่าน้อง
แต่เสียงสะท้อนนะ ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
คุยคุยไม่สะท้อนละ test เสียงเฉย
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เดี๋ยวบอกอีกทีนะ เฮียเปิดลำโพงเล่นไอสัตว์เอ้ยนึกว่างานวัด ฮัลโหล
ครับพี่ชายเลิฟ
แพ็คฟาร์มเหลือกี่แพ็คอะ
เหลือ4ครับพี่ชาย
โอเคโอเค
มันไม่มีใครซื้อของหนูเลยอ่ะหนูวิ่งตาม
เนี่ยเดี๋ยว
ทุกตลาดเลยอ่ะ
เดี๋ยวน่าจะมีลูกค้าเข้าเดี๋ยวพี่คุยกับเขาก่อน
พี่หลงอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวหนูไปหา
ก็พามาดิคุยกันเนี่ยมาทั้งแก๊งเนี่ยเฮีย
ใช่เหรอ
เออเรียกมันมาเลย เฮ้ยรออะไรอ่ะไม่มากันอ่ะทำอะไรกันอยู่
เฮ้ยทำอะไรหน้าสภาฮัลโหล
พี่มาคุยเลยคุยได้เลย
ก็รอเนี่ยรอคนอื่นด้วยดิคุยทีเดียว
มาเร็ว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 
ไอ้เฮียมันมากันทยอยกันมาเราแม่งไม่มีคนมาเลยว่ะ มันอายเขาเว้ยไอ้เฮียดูดิมันมากี่คน เรายิงกันสาม
พี่กาโม่
3 4หน่อ
ต่อครับมาหรือยังครับตัดสินใจได้มาหรือยังครับ
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับพอดีธุระอยู่ครับ
ตัดสินใจได้เนาะ
ครับผม
โอเคครับถ้างั้นสรุปเลยง่ายๆวันที่9เริ่มเวลาไหนครับเอางี้ดีกว่า วันแรก
จะคุยถึงเรื่องการเอาคนเข้าครับเพราะว่ามันต้องมีการเตรียมพร้อม
อ๋อได้ครับได้ครับ
เริ่มแต่วันนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยได้ไหมครับถ้าเอาคนเข้าอ่ะ
เอาคนยัดเข้าไปในแก๊งน่ะเหรอครับ
ใช่ครับ
มา3 ชั่วโมงเพื่อสิ่งนี้
ทีนี้ในมุมมองของสภาเป็นไงเปิดสล็อตให้50สล็อตเปิดได้นะแต่มันจะมีเรื่องของ50สล็อตนั้นห้ามเอาไปเล่นกิจกรรมนะครับ
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
ใช่เพราะว่ามันจะเกินกับแก๊ง
เข้าได้เฉย
เข้าได้เฉยใช่
ไงนะโน่
บัตรลอยไว้นะตอนนี้ก่อนได้ครับ
ได้ครับเพราะปกติเล่น40คนก็ชิลอยู่แล้วครับกิจกรรม
นั้นคนที่เข้ามา
ผมไม่เห็นมาสักกิจกรรมเลย
เป็นสล็อต
โอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ยคนในแก๊งเราไปไหนวะไอ้เหี้ยเขาพูดได้ยังไงวะ
ได้ครับได้
เหี้ย
เอาเตรียมพร้อมไว้ก่อนเลยเนาะถ้างั้น
กูพูดอะไรไปแม่งสวนได้หมดเลย
เอาบัตรรับบัตรให้หมด
เอาบัตรเรียบร้อยแล้วห้ามไปเล่นนะหาก กรณี
อายเขาไหมเนี่ย
ทำโทษนะครับขอว่าขอหนักๆนะถือว่าขอแล้วนะครับ
อันนี้เราเล่น50เลยเหรอครับไม่มี52 51อะไรอย่างเงี้ยหรอไม่ขยายเพิ่มเหรอครับ ขยายเพิ่มไหมครับ
อยากขยายเหรอครับ
ผมอยากได้อีกสัก2 สล็อตอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ากลัวก็บอกได้นะ เพราะผมก็ไม่ผมก็50ผมก็ได้เหมือนกัน
เอา
50จะรอดหรือเปล่าครับ
เอาเท่านี้ก่อนไหม
ก็เผื่อไงเผื่อบอสชักเขาอยากขยายเห็นบอสชักเขาพูดอยู่
ไม่ใช่อะไรครับเมืองครับเมืองจะรอดหรือเปล่าเมืองอ่ะ
52รวมเป็น104 104ตำรวจ18คนนี่แน่นตับเลยตรงนั้นอ่ะ
เพราะยังไม่นับ
จะมองไม่เห็นนะ
ยังไม่นับคนที่เข้ามาดูในไฟอีกนะครับผมว่าแมตช์นี้มัน คนน่าจะตั้งหน้าตั้งตารอดูอยู่
กลัวคนจม
แค่แต่ไม่แต่แค่2คนเองนะก็ไม่ต่างกันหรือเปล่าถูกไหม
แต่ถ้าแบบเราไปไฟที่อื่นแล้วตำรวจไม่เข้าระงับเหตุตั้งแต่แรกพี่ว่าไม่มีปัญหาหรอกถ้าเราไม่ไฟใหญ่แต่มีตำรวจอยู่ด้วยตรงนั้นนะแต่
เราต้องห้ามให้คนไปดูแต่ตำรวจมันห้ามไม่ได้
ห้ามไม่ได้อยู่แล้วแต่เป็นว่าไฟแรก
ผมว่าห้ามยากมากนะห้ามให้คนไปดู
มาได้สุดท้ายเล่นสล็อตเกินพวกนี้มันไม่มีปัญหาแล้วครับยังไงต้องมีเหตุการณ์ภาพไม่ตรงเกิดขึ้นบ้างอยู่แล้วอันนี้จะต้องยอมรับตรงว่ามันต้องมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วแหละดังนั้นก็ใจเย็นๆตอนเล่นแล้วกันเรื่องสล็อตว่าไงครับแต่52 50ได้หมด
เอ้ยพวกมึงว่าไงพี่ยังไงก็ได้
งั้นต้องไปหาคนเพิ่มนะพี่หลง
ไม่มีปัญหา สบายเรื่องคนอะ ตามมาเลยครับ
อยากได้สักเท่าไหร่
ขอ52เนาะ
52
ผมขอ52ครับ
ครับ
โอเค
ปกติผม56
เรื่องเงื่อนไข LK มีอะไรเสนอโอ้โห LK มีอะไรเสนอเพิ่มไหมครับผม
เงื่อนไขนะครับ
รายละเอียด detail ไม่มีใช่ไหม เราจะได้ข้าม
ไม่มีครับก็เล่นปกติครับเต็มระบบ
เรื่องใบเลยครับ
เรื่องใบแล้วจะเล่นกี่ใบครับนี่ด้วย
จัดไปพี่หลงจัดไป
ผมให้ฝั่งนู้นเปิดมาก่อนเลย
เต็มบบพี่
เพราะตอนผมคุยกับชักผมยังคุยไม่รู้เรื่อง
ใบนี่ใบแล้วใบกระท่อมนะครับ
ไม่ใช่ครับใบบัตรประกันครับ
อ๋อ บัตรประกันเหรอผมมี200ใบในตู้อ่ะ
ถ้าผมไม่ถามว่ามีเท่าไหร่ครับผมก็มีอยู่700ใบครับ
200ใบป่ะ
ไม่ผมอยากรู้ว่า
200ป่ะถ้างั้นพูดอย่างนี้ก็200เลย200
<laughs>
มีเปิดไหมไม่มีถ้าไม่มีผมเอา200นะ150ก็ได้150
ไม่เอาชุบบอลไหมพี่
150ได้อยู่พี่หลง150ได้อยู่
ถ้า200ผมกลัวจะคนที่มาเล่นเขาน่าจะ อยู่หลายวันครับเพราะบางทีบางคนมีติดธุระกันด้วยสัก150ไหมครับกลางๆ
150ไหมผมว่า150กำลังดีมันน่าจะ3วัน
ไม่เอาชุบบอลไหม
ไม่เงื่อนไขเพิ่มอันนี้ผมเพิ่งคิดได้ไม่มีชุบออไหมครับ
อ่ะได้ครับยินดีถ้างั้นยินดีเลย มาอยากเล่นแบบนั้นเหมือนกัน
จะไม่ขายยังพอให้ครับ
งั้นขอไม่มีชุบออครับ
150ไปตามนี้เลยครับ
150ใบไม่มีชุบออแล้วก็ผมขอเพิ่มอีกอย่างได้ไหมครับ อันนี้ขอเพิ่มอีกอย่างเพราะว่าอันนี้อาหลงอาจจะเพิ่งมาเนาะอาจจะไม่ค่อยรู้อะไรเพราะ LK เนี่ยที่ผมเล่นด้วยตลอดก็ชอบหนีหางจุกตุดนะครับรอบนี้ขอไม่หนีได้ไหม เดี๋ยวมันนานมันเสียเวลาทำงานทำการอะไร
พูดไปพี่ไม่หนี
หนีนี่หนีหนีหนีหมายถึงช่วงไหนครับ ช่วงไหน
ก็แพ้ไฟเดียวหนีตั้งแต่5 ทุ่มเลยครับ เป็นอย่างนั้นมาตลอด ถามข้างหลังสิ
แต่รอบก่อนไม่ได้หนีนะครับคุณบอล
รอบก่อน
ไม่เป็นไรผมยืนยันว่าแมตช์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคือ ไม่มีหนีแน่นอนครับ ไม่มีหนี
ไม่หนีใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วคุยเดิมพัน
โอเคได้ครับสินสงครามมา
พูดไปพี่เอาที่พี่มั่นใจ
10ไหมเพราะว่าที่คุยไว้ตกลงไว้10
50
คิดนานแล้ว
10ไง10
20 M ก็ได้ครับ20 M ก็ได้
20
ผมว่าเอาเป็นรถสักคันไหมครับ
รถสักคันรถอะไรครับรถดีหรือเปล่า
ประมูล
ประมูล โอ้ยประมูลไดมอนด์เฮดก็มีเยอะแล้วครับมาเอาตรงนี้มันจะได้เหรอครับไปรอประมูลเดี๋ยวครับ ผมว่า เอางี้ไหมครับไอติม
เผื่ออยากตื่น
ไอติมแรกกับข้างหลังเอาไหมครับถ้าผมแพ้เอาไอติมผมไปถ้าผมชนะผมเอาหมวกลูฟี่คุณมา
เฮ้ยแพงนะบอกก่อนไอติม
เชียร์เลย
ไอติมแพงแต่ของพี่มันไม่มีแล้วนะ
ได้ข่าวว่ามีอันเดียวไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับอันนี้มีอันเดียว
คิดดูก่อนก็ได้ครับถ้าตัดสินใจยาก
วันเดี๋ยวเรื่องสินสงครามผมขอมาตัดสินใจวันที่เราเริ่มดีกว่าครับ ขอ
วันที่เริ่มเราไม่เริ่มไปเลยเหรอจะมาคุยเหรอ
ไม่วันก่อนวันเริ่มก็ได้ผมจะคุยกับชักนม
วันที่8วันที่8วันที่8
เหมือนเขาเกิดอะไรไว้มาอยู่
นั้น
ได้ครับได้
ไม่มีอะไรมั้ยก็มีแค่นี้เดี๋ยวสภาประกาศให้กี่โมงแล้ว2 ทุ่มไหมวันจันทร์2 ทุ่ม
พรุ่งนี้จะเริ่มกี่โมงครับวันนั้นอะวัน
วันที่9วันที่9ใช่ไหมครับ
ใช่ครับวันที่9วันที่9
หลังรีแล้วครับหลังรีครับ
วันที่6 โมงเริ่มเลย
เริ่มประมาณ
6 โมงเริ่มเลยเหรอ
เอาเป็น
ทุ่มนึง
เพราะว่าเผื่อคนตมแล้วเนาะเอาประมาณสักทุ่มหนึ่งได้ไหมครับถ้าไม่เลท
ทุ่ม 30แล้วกันนะผมว่ากำลังดีทุ่มครึ่งทุ่มครึ่งเขาน่าจะเข้าได้หมดอ่ะ
แล้วถ้าอย่างถ้าประเทศเปิดเลทสักแบบ6:30หรือทุ่มหนึ่งครับเป็นยังไงดี
ไม่มี late แน่นอนครับเดี๋ยวผมให้ไม่เดี๋ยวให้แอดมินประสานงานให้ไม่ให้ late
อ๋อสักทุ่มหนึ่งก็ได้ครับทุ่มหนึ่ง
สวยครับ
ทุ่มครึ่งได้ไหม
ทุ่มครึ่ง
ว่าทุ่มหนึ่งกลัวไม่ได้
ได้ครับได้ครับได้เอาตรงกลางก็ได้ครับ ผมทุ่มหนึ่ง
ได้ครับถ้าขอทุ่มครึ่ง
ได้มาเฮ็ดทุ่มครึ่งก็ทุ่มครึ่งก็ได้ครับ
โอเควันจันทร์ทุ่มครึ่งเริ่มเลยวันทุ่มครึ่งคือเริ่มเลยนะครับไม่มีคุยต่อแล้วนะก็ไม่มีตำรวจหมอครับ
ปกติเลยครับ
ปลดแล้วปลดไหมปลดไหม
ปกติดีกว่าปกติ
ปลดเลยครับปลดเลยครับปลดเลยครับ
ปลดเลยนะตำรวจศูนย์หมอศูนย์นะคู่นี้
ได้ครับได้
อย่าคิดแต่มุมเราเสียเว้ยรอบนี้ไม่มีเสียไอ้เหี้ยมึงฟังกูไว้
ได้ผมเชื่อพี่อยู่แล้ว
คนที่ในแก๊งในสล็อตแก๊งนะสล็อตแก๊ง40 คนเนี่ยจะให้คนที่เป็นสล็อตเสริม12 คนถือปืนเนี่ยค่า trade 1M ปกตินะครับ
ครับ
แต่ทีนี้หลังจาก trade เสร็จเนี่ยต้อง trade กลับทันทีนะ
trade กลับมีค่าเสียไหมครับ
ไม่เสียครับเดี๋ยวดึงให้ auto แต่ดึงกลับมาปืนนั้นจะไม่สามารถขยับได้อีกเดือนนึง
จะต้องเป็นคนในแก๊งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ครับคนในแก๊ง ก็คือสมมติว่ายกตัวอย่างเช่น
โดน freeze อ่ะ
โดน freeze ไว้สมมติบอลเนี่ยให้ปืนผมมาแล้วกัน ให้ปืนผมมาเล่นตอนนี้ปุ๊บ หลังจบปุ๊บปืนผมจะเด้งกลับหาบอลแล้วปืนกระบอกนั้นของบอลจะโดน freeze ไว้1 เดือนห้าม trade
อ๋อโอเค
หมายถึงถ้าเด้งกลับไปเจ้าของแล้วใช่ไหมครับห้าม trade
เจ้าของแล้วนะห้าม trade อีกเดือนหนึ่ง
โอเคครับเข้าใจ
เสีย trade ไปอย่างเดียวไม่ trade กลับไม่เสีย
ไม่มี trade กลับครับ
นกพิราบนกพิราบกูสำเร็จนกพิราบกูทำสำเร็จ
อันนี้เตรียมของได้
นกพิราบกูยังไม่ตาย
เราคนสล็อตสำรองมาเข้าแล้ว
ครับแต่อย่างที่บอกย้ำนะ
ได้เลยใช่ไหม
ย้ำนะว่าห้ามใส่เสื้อแก๊งนะครับห้ามใส่เสื้อแก๊งเล่นนะ
ได้ครับได้
ถ้ามีการตรวจสอบเจอว่ามีรายชื่อเสริมขึ้นมาไปเล่นกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งพี่ขอทำโทษหนักๆเลยนะครับ
พรุ่งนี้สามารถเอามาเข้าได้ไหมครับ
นกพิราบเราส่งสารถึงว่า
มันกลัวติดไอ้นี่กิจกรรมไง
สารอะไรพี่
ถึงพี่ถึง
เขาได้เลย
แบบผิดถึงมากำลังมากัน
โอเคได้ครับตามนี้
แล้วอีกสองคนพี่หนูยาวใครมา
ครับผม
ได้ครับผมครับเดี๋ยวบันเท
รอบนี้ผมขอไม่หนีเนาะ
ครับผม
ไม่หนีครับไม่หนี
ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายครับพี่ แล้วอีกสองสล็อตของเราคือใครอะพี่
เดี๋ยวมาคุยกันตรงนี้ก็ได้มา
พี่ลงมานี่
ไอ้สัตว์เดี๋ยวรอบนี้ไม่มีหรอกไม่หนีอ่ะเดี๋ยวมันจะพูดว่าไม่ไหวอ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันจะพูดว่าไม่ไหวอ่ะผมยอมแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยวันนี้พี่กูแดกเบอร์ดี้ด้วยไอ้คุย
มีที่คิดไว้ไหมครับ อีกสองคน
ที่คิดไว้ไหมอีกสองคน
มี
ที่อะไรเบอร์ดี้ใครมาไม่ได้
เดี๋ยวต้องถามน้องก่อนเดี๋ยวรอน้องมา
อ๋อเดี๋ยวมาเลยใช่ไหม
ไม่ได้หรอ
ยี่ห้ออื่นได้ไหม เฮ้ย
แวนกำลังมาเดี๋ยวรอถามแวน
ได้ครับ
แฟร์
หมายสารมันถึงแล้ว
มีพี่แวนกับพี่ก๊อตผมอุ่นใจแล้ว มือปืนมีนาย
อยากถือ MK2 จัง
ไม่ถือ
อยากถือ MK2
ไม่เงียบ
ทำไมเองกับไอ้นี่มันเหมือนกันเลยวะ ไอ้วะ
กับพี่แวน
ไม่
ว่าไงบ้าง
กับนี้ป่ะ
ดูเฟสดิดูเฟส
เหมือนกันเลยเองลองมายืนข้างๆดิ เออ
นี่ใครพี่แวนเหรอ
พี่
แวนสวัสดีครับ
แวนนะ
สวัสดีครับ
แวน
พี่หลง
เนี่ยเอาไปเขาแก๊งเลย
ได้เข้าให้ครับ
หมวกอันนี้ไงในสนามรบ
ดีว่ะเดี๋ยวกูเปิดขึ้นโกเลยนะ
เสไหมพี่พี่แวนรู้จักเสไหม
ไม่ได้เอาออกสองสล็อตหมายถึงว่าเขามี52คน
อันนี้เสหลงมือ
52เลย
เออ
พอมึงมั้ง
ฮะ
ทั้งหมด52คน เขาขอเพิ่มอีก2สล็อต
มึงเข้าวอร์มาทำไมวะ
คิดว่า
เทล
โอ้
ว่าไง
พูดดิ้งถามว่า
ฟังนะ
ปืนไหม
เดี๋ยว trade เดี๋ยวฟังนะ story นี้เล่นทั้งหมด52คนนะ
พุดดิ้งอยู่ไหมล่ะ
52เหรอ
พุดดิ้งถามว่าต้องเข้า
52นี่เราต้องหาคนมาเพิ่ม2คนใช่ไหม
เดี๋ยวรอ
ให้พี่หลง
เดี๋ยวรอให้คำตอบ
คนก็ได้
เนี่ยพี่หลงจัดการอยู่
ไม่หมายถึงเรื่องปืนเนี่ยเดี๋ยวรอให้เดี๋ยวให้คำตอบ
พี่โป๊กผมมานะถ้างั้นน่ะ
ได้
ส่วนปืนเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอ trade พร้อมกันดีกว่า ทีเดียว
พี่หลงพี่สองคนนี้พี่เอามาใช่ไหม
story นี้พี่
มึงมีปะล่ะถ้ามึง
พี่นั่นแหละเอาพี่นั่นแหละ
ได้ไม่มีปัญหาเว้ยพี่มีเป็น กองทัพอะ
หรือว่ารอถามบอสก่อนไหมล่ะเผื่อบอสจะเอา
ลองถามเขาก่อนก็ได้นะ
แม่พี่หลงจัดการอะไรแกไม่ได้เตรียมอะไรไว้หรอก
คุณจะไหนครับเนี่ย
เอาลูกน้องแก๊งริวมันเล่นกับเราไงมันเผื่อมันมีความสุขมานี่พา
ไอ้ไป
ครับทำอะไรกันอ่ะพี่
กลัวบ้านไหลมาอาละวาดหน่อยวะไอ้เหี้ย
ประเด็นนะประเด็นพี่ก๊อต
น่าจะชื่อแวงหรือเปล่า
เนี่ยเอาน้องสองคนเข้าก่อน
มาเลยครับมาเลยครับมาหน้าสภาเลย
เดี๋ยวพี่เฉิน
ถามจริงนะพี่นะ
มาวันนี้เหรอ
พี่ไม่คิดจะเอา
โอเคได้ขึ้นอาวุธเลย
บับเบิ้ลดูว่ามันส่งอะไร
หัว
พี่เทลมาสภาดิ
ก๊อต
อะไรอ่ะ
ก๊อตมาก๊อต
มันส่งคนขับมอเตอร์ไซค์2 ชั่วโมงเพื่อไปอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
มา
ทำอะไรอันนี้ทำอะไร
เอาคนเข้าสล็อตครับ
เข้าสล็อตไงน้องเนี่ยตรงนี้เลย
ก็104 คนเลยนะพี่
ไอ้เหี้ยเทลเลยอ่ะตัวไอ้เหี้ยเทลเลยอ่ะ
คอมมึงพังแน่จอร์ด
เขาเป็นสล็อตพิเศษใช่ไหม
อะไรเอ้ยแต่ผมเปลี่ยนวางแล้วพี่จีกว่าเดิม
ถ้าตรวจเจอที่ไหนก็ได้ สภาจะปรับเลยนะ
แล้วอย่างนี้ถามก่อนกิจกรรมเป็นของประชาชนปกติปะ
ดู บับเบิ้ลดูในกลุ่ม
กิจกรรมนี่เป็นของประชาชนปกติปะที่เล่นได้
พี่ก๊อฟเล่นได้ไหมเพราะว่าเขามีบัตรแก๊งอะ
ว่าเล่นไม่ได้เลยหรือต้องรอ
ตัดไปเลยก็ได้แบร์
เล่นไม่ได้เพราะว่า
airdrop ประชาชน
เขามีบัตรแก๊ง
ไม่ผมถามเผื่อไว้แบบเล่นร้านประชาชนเล่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยเนาะตัดไปเลยเนาะ
ใช่ ถ้าเขาอยากเล่นอ่ะก็ต้องเอาคนที่สล็อตหลักออกแล้วก็อยู่สล็อตที่เศษ แล้วเอาเขาสล็อตหลัก
โอเค
ถ้าอย่างนี้โดนโจรปล้นนี่แก๊งไปช่วยได้ใช่ไหมครับอยู่แก๊งเดียวกัน
กูว่าการจัดไอ้เหี้ย
ถ้าเป็นแบบ story อ่ะ
ตรงเหี้ยอะไรครับ
มันก็พูดลำบากใจเนาะอันนี้เพราะว่าคือมันต้องคุยตรงๆครับว่ามันเป็นสล็อตที่เกิดมาถ้าเราเอาตรงเนี้ยไปนับมั่วหมดมันก็ได้เปรียบแก๊งอื่นเขาไงเนี่ยไหม
ใช่ใช่ใช่
ก็รวมถึง story อื่นด้วย
ก็คือเหมือนประชาชนจนกว่าจะมี story
มาเล่นได้แค่ story 50-50ถูกไหม
ใช่
ใช่ครับใช่
แต่ถ้าสมมุติว่าเราเจอเขาถ้าเราเจอเขาแบบอยู่กับโจรหรือว่าเราช่วยเหลือโจรก็เป็นอีกแบบหนึ่งป่ะพี่กอบ
ก็โดนอยู่ดีก็โดนช่วยเหลือโจรไง
ไม่ใช่หมายถึงว่า เขาโดนโจรปล้นอย่างเงี้ยแล้วเราเห็นอ่ะ ไม่ได้มาด้วยกันอ่ะ
มันก็ feel นั้นอ่ะมันก็คืออย่ากดแก๊งอย่ากดแก๊งอ่ะนึกออกป่ะคือที่ให้บัตรก่อนจะได้แบบไม่ต้องมาเตรียมการณตรงหน้างานอ่ะ หรือจะไปเอาอีกทีกันหน้างานเวลาก่อนวันนึงเพราะว่าอันนี้พูดตรงว่าพี่เองก็ต้องรักษาสิทธิ์ของแก๊งอื่นอ่ะในกรณีที่ เรามี40ใช่ไหมถ้าเราใส่ไป52แล้วการให้เราไปเล่นกิจกรรมได้หมดเงี้ยเราก็จะมีคนเตรียมเยอะกว่าไงมันจะเอาเปรียบเขาเกินไงนึกออกป่ะในแก๊งอื่นดังนั้นเราอันนั้นมันก็เรื่องเลยตัดสิทธิ์
มันก็แค่คิดว่าเป็นประชาชนแล้วกันแค่นั้นนะ
ใช่ใช่
อืม
โอเคได้
ประชาชน
คนนึง
แก๊งแค่นั้นเอง
ก็ประชาชนโอเคได้
แก๊งไว้คร่าวๆเวลาเล่นจะได้ไม่ต้องมาเอาอีกไงนึกออกใช่ไหมแค่นั้นเองตีเป็นประชาชนได้เลย
โอเคก็เหมือนประชาชนปกตินั่นแหละแค่มีบัตรแก๊งโอเคได้
สายอะไรก็ไม่รู้สายกิจกรรมเพิ่งเล่น
อะไรน้องโจ
ถ้าเขามีบัตรแก๊งเขาใช้เพนได้อะแล้วเขาเล่นกิจกรรมของประชาชนได้ไหม
ที่มีจอเดียว
ไม่ได้เล่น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 
ไม่ได้เล่นเลยอันนี้
เดียว
เดี๋ยวพี่ทำไอ้บัตรเพนแยกก่อนนึง
เนี่ยเอาสองคนนี้เข้าเลยก็ได้ ให้บัตรเต็ม
ใส่สูทแล้วต้องถอดดาบไหมครับคุณสภา
ไม่ต้องครับ
ขอบคุณครับ
ถามจริงพี่จะใส่จริงเหรอพี่ก่อน
ครับใส่สูทเหรอพี่ก๊อต
อะไรนะ
บังคับใส่สูท
สล็อตพิเศษใช่ไหมพี่แบร์
ใช่สล็อตพิเศษสองคน
หมายถึงชุดแก๊ง
ต้องถามน้องเลยครับ ว่าว่างหรือเปล่า
ขอดูบัตรประชาชน
เอาฟิลแฟนมาอาละวาดหน่อยสักหน่อยไหม ส่งตัวแทนมาดิ
โอเคครับ ใส่บินที่ใครพี่
ใส่ที่พี่ใส่ที่พี่
เสร็จแล้วครับอ่ะ
โอเคสองคนแล้วใช่ไหม
เลขอะไรคะ
สักครู่นะครับ1818ครับ
อีกคนหนึ่งค่ะ
80 1802ครับ1802
เสร็จแล้วครับ
ฮัลโหลครับเฉินสตาร์บอยมากี่โมงครับ
กำลังมาครับกำลังมาครับ
อ๋อกำลังมาโอเคครับ
หน้าเพิ่งสร้างตัวครับหน้าเพิ่งสร้างตัว
โอเค
เล่นกูรู้เลยเชิญ
แวนเอาแท็กอันนี้มา เอาคันนี้ไป
แท็กออก
อย่าบอกนะพี่แวนจะขี่ที20หรอพี่หลง
ไหนอะพี่อ๋อโอเคไหนวะพี่
ช่องกุญแจช่องกุญแจช่องกุญแจ
ช่องมันจะเป็นลูกกุญแจพี่แวนเห็นไหม
อ๋อ
วันนี้ทำอะไรบ้างครับพี่
เลขอะไรพี่พี่หลงเลขอะไรพี่
พี่ก็ไม่ได้พี่
เลข1686มึงกระเป๋าเลย
กระเป๋า1802เว้ย ต้องมีคนไปรับพี่เฉินนะพี่เฉินมันน่าแต่งตัวอยู่
มันไต่ไม่ได้นะ
โอเคพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าแต่งตัวอยู่น่าจะไปโผล่คาสิโนมั้งครับ
เออใช่เพราะว่าแต่งตัวมาเกิดคาสิโนมา
กูแกว่งทีเดียวอ่ะหมดอ่ะ
มันถึงฝั่งเขาหมด
ฝั่งเราอะดิโดนฝั่งเราตาย
ไม่ตอนแรกเรียกมาก่อนเผื่อมันมีอะไร เกิดขึ้นแบบอาจจะได้ตีเลยตอนแรก
มันมีคน
แต่ว่าคุยไปแล้ว
เปเล่พี่เหรอ
ไม่มีมันกระตุกไม่หลุด มันแค่แบบว่ากระพือ
ใครแม่งกระตุกเบเล่พี่กูไว้
เบเล่พี่มันแค่กระพือแบบสั่นเฉยๆแต่มันยังไม่หลุด
ใช้คำว่ากระพือ
ขึ้นอาวุธครบหมดแล้วเนี่ยใช่ไหม
อาวุธ
มึงจะล้อพี่กูเหรอมีไม้พูพี่ไม้พูผมมีไม้พู
ใจเย็นครับใจเย็นครับ น้องผมไม่รู้การ
เทรดปืนเลยก็ได้นะแต่
ก็คือเราเล่น
ปืนเหรอ
คือเราห้ามเล่นกิจกรรมใช่ไหมพี่ของผม
ใช่ใช่เราน่าทำได้แค่ตีอย่างเดียว
โอเค
ที่จากฟังสภา
ก็วันนี้ก๊อตกับไอ้เฉินมาพร้อมกันอ่ะ มันอยู่ด้วยกันนะ
เดี๋ยวพาไป
เออมันเทรดได้เลยไหมล่ะพี่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเทรด
ได้นะเดี๋ยวผมถามให้สกอตอยู่หรือเปล่าส่วนหมายถึงว่าแก๊งครับแก๊งสกอต
พลอยใส่อะพลอยใส่ trade ให้เฉินอะ
เดี๋ยวผมโทรหาพี่พลอยแป๊บนึงนะ
แต่พลอยใส่มันน่าจะ trade ไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้เข้าสล็อตพิเศษนี่
เดี๋ยวขอทำอะไรให้เรียบร้อยก่อนตอนเนี้ยยังต้องทำอะไรบ้างเนี่ย
ทำอะไรไม่ได้เลยน้อง
ใช่
พี่ทำอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ยเพราะว่าไอ้ดง
ได้แค่งานดำเหรอ
พี่ก็เล่นไม่ได้ ใช่งานดำเล่นได้พี่นั่นแหละพอจบปูนมันก็ไม่มีใครตีอยู่แล้วอะพี่เดี๋ยวว่าถ้าพี่อยากตีก็ซ่อมไฟอะ
เหรอซ่อมไฟ
ใช่
ซ่อมไฟ
พี่หลงไปคุยกับเขาได้ปะแบบว่า
อะไรอะ
เล่นได้ทุกอย่างยกเว้นงานร้านอะเอ้ยยกเว้น airdrop
เล่นได้ทุกอย่างไม่ได้ก็เขาพูดอยู่ไม่ได้ถ้าจะให้คุยยังไงอะ
ไม่เอาก็สตรีมเมอร์ฝั่งเขาก็จะได้มาเล่นอะไร
ไม่
ด้วย
มึงฟังไว้มันไม่ได้ในเมืองมันไม่ได้มีแค่สองแก๊งหมู่มึงเข้าใจปะ
ไม่
เขามองถึงภาพภาพรวมไง
แต่ถ้สมมติ ว่าพี่ trade ปืนกันเลยวันเนี้ย เราซวยนะเล่นอะไรเราก็ลำบากนะ
อ๋อ
ปืนก็หายปืนรถ
ของพอของพี่พลอยคุยแล้วของเขาไม่ได้ใช้อะไรของเขา trade ให้อาเฉินได้เลย
มัน
แต่เขาไม่ยังไม่ได้เข้าแก๊งไงงั้นก็ต้องรอวัน trade วันที่8ทีเดียวไหม
แล้วมันจะมาอีกที
ได้เหมือนกันพี่พี่เอาไว้ใช้กันก่อนก็ได้นะนี่แปะเข้ามาได้
เผื่อเราใช้เล่น AirDrop ใช้เล่นร้าน
น้องๆมัน
ต้องถามพี่เฉินนะพี่เฉินนะว่างเปล่าวันที่8อะ
ไม่สล็อตหลักเราว่างไม่ใช่เหรอ
มันบอก มันบอกมันว่างนะ
เออสล็อตเอาก็ใครที่เขาแบบว่า
เดี๋ยวรอมันมาเดี๋ยวถามมันอีกทีนึง
เนี่ยอะถามพี่ไม่ถ้างั้นเอาคนที่เขาอยากมาเล่นไม่ดีกว่าเหรอถ้าที่หนูมองอะอย่างสมมติพี่แวนเขาไม่มีอะไรทำที่นู่นเขาอยากมาเล่นงัดร้านกับพี่หลงมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเอาพี่แวนเข้าสล็อตหลักแล้วเอาพอเขาเล่น story จบปุ๊บเขาก็เอาเขาออกเหมือนเดิมก็เหมือนพี่ชิปไม่ปกติเหมือนกันเหรอ
ว่าอ่ะแล้วแต่
อ่ะถูกไหมล่ะ
สลับได้นะมันสลับได้แต่ถามต้องถามว่า
จะสลับกับใคร
แวนว่างไหม
เออ
ไม่พี่หลงมันว่างอยู่สล็อตหนึ่งตอนเนี้ย
ว่างหนึ่งสล็อตหลักอะ40
ตอนนี้สล็อตว่างใช่มันสามารถเล่นอะไรได้ปกติ
มัน หนึ่ง สมมติพี่ก๊อตอยากเล่นงัดร้านอยากเล่นนู่นอยากเล่นนี่ปุ๊บอ่ะมีเวลาเข้ามาเล่นงัดร้าน
เดี๋ยว warm สคริปต์ก่อนด้วย
กับพี่หลงเออ ใช่ ถูกไหมล่ะ ดีกว่า เพราะว่าพี่ชิปเขาก็ไม่ได้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ที่ว่าว่างว่างหรือเปล่าถ้าว่างก็สลับได้
ถ้าว่างก็เข้าสล็อตหลักได้ แล้วก็เอาพี่ชิปไปอยู่สล็อต50แทนอะไรเงี้ย
อืม
เพื่อมาลองแบบว่าอ่ะสคริปต์ปูนเอ้ย
ที่วัดมีอะไรต้อง
อะไรเงี้ย
ต้อง
ไม่มี
ต้องทำแล้วน้อง
ให้แวนเลยพี่เพราะว่าผมน่าจะผมบินหลายที่อะตอนเนี้ยพี่
อืม
พี่ก๊อต
บินไปบินมาบินไปบินมาอยู่เงี้ย
พี่ก๊อตแม่งนักบินอ่ะผมบอกให้พูดตรงแล้วตอนนี้
ใช่พี่ตอนนี้ผมมีเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวละไม่ต้องห่วง
ต้องถามว่า
เรียกปุ๊บมาปั๊บ
พี่แวนอยากเล่นแบบว่า
ได้
เออ
ได้
ถูกไหมล่ะ เพราะว่าพี่ชิปถ้าเอาเข้าสล็อตหลักพี่ชิปก็ไม่ได้มาเล่นอยู่แล้ว เผื่อเอาพี่แวนแบบมาช่วยพี่หลงเล่นงั้นร้านอย่างเงี้ยแบบเอาพี่แวนมาลองเล่นสคริปต์นู้นสคริปต์นี้อะไรอย่างเงี้ย
ได้
เพราะว่าถ้าเอาพี่ชิปเข้าปุ๊บพี่ชิปก็ไม่ได้เข้ามาเล่นกับเราอยู่แล้ว ถูกไหมล่ะ
อืมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เออ
สลับได้เหรอไหนลองถามมาเลย
ไม่มัน
เดี๋ยวผมไปลองถามให้
มันได้อยู่แล้วพี่ เพราะว่าสล็อตเราว่างหนึ่งอ่ะ
ก็เหมือนเอาเข้าแก๊งเลยแหละ
ใช่ใช่เอาเข้าแก๊งในสล็อต40หลักไว้ก่อน
เรามี
สล็อตมันว่างพอดีอะ
ใช่ครับมันว่างหนึ่ง
แวนเนี่ยเอาแวนไปงานร้านก็ได้วอร์มสคริปต์ด้วย